คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้พี่อนุวัฒน์จัดให้ก็จะมาฟันธงในโค้งสุดท้ายให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่อนุวัฒน์
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้ว่างหรือยังคะพี่
อ้าวว่างแล้วครับว่างแล้วครับแป๊บนึงนะ
อ๋อค่ะแอดก็เพิ่งว่างพอดีเหมือนกันค่ะพี่ <laughs> ค่ะก็ไอ งวดนี้ก็จะตามต่อเหมือนเดิมนะคะพี่เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าบนเข้าล่างเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะงวดที่ผ่านมาแอดก็นำเสนอโอ้งวดนี้ก็นำเสนอไปแล้วรอบหนึ่งเนาะพี่ที่พี่ส่งมาให้อ่ะ
เข้า ครับ คือวันนี้เดี๋ยวจะสรุปหวยสัก มันเอาแบบน้อยตัวหน่อย
ค่ะค่ะได้ค่ะ
คือจัดเน้นเน้นหน่อยว่างั้นเถอะ
ค่ะจะจับตัวเน้นๆให้ เอฟ ซี เนาะพี่เนาะ
ครับเออ แล้วละอองทำไมไม่ไม่ลงไม่ลงตารางเลขตารางให้ให้ เอฟ ซี ดูด้วยเพราะว่าเลขตารางนี่มันมัน บางทีมันก็เข้าสามตัวนะจะได้บางทีเขาจะได้จับเองไง
อ๋อ ค่ะก็ไม่ได้ลงค่ะเดี๋ยวลงวันนี้ก็ได้พี่ <laughs> เพราะว่าวันวันก่อนแอดก็ไม่ได้ลงค่ะเลขตารางลงแต่เลขวิ่งค่ะ
เพราะเลขตารางหกตัวนี่มัน งวดงวดก่อนนู้นมันจะเข้าสามตัวเลยนะที่ผมแต่ผมไม่เขียนไปให้ผมเขียนชุดเต็มให้ไงชุดเต็มมันจะเข้าข้างบนข้างล่างใช่ไหมงวดก่อนนู้นไม่ใช่งวด
อ๋อ ค่ะ
งวดก่อนนู้นนะเออมันจะเข้าแปดห้า แปดห้าแล้วมันเข้าห้าแปดใช่ไหมข้างบนแล้วก็แปดสองข้างล่างใช่ไหม
อ๋อ
แต่ผมไม่แต่แปดแปด แล้วมันเข้าสามตัวบนด้วย
ค่ะค่ะพี่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงวันนี้ก็ได้ค่ะพี่
ได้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 
ค่ะ
คือ พร้อมยังครับพร้อมยัง
ค่ะพร้อมที่จะจดแล้วค่ะพี่
พร้อมที่จดแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม เอา เลขเด่นเหมือนเดิมเลขเลขเด่นเหมือนเดิมนะครับ เลขเด่น
เลขเด่น ค่ะ
เลขเด่นตัวเดิมหนึ่งกับสี่แล้วก็ล่างคือแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบดู อยู่ตรงไหนเนาะอ๋อ จ้ะวิ่งบนล่างหนึ่ง หนึ่งกับสี่เนาะ
ครับ
ค่ะตัวเดิมค่ะพี่
แล้วก็ล่างแปดครับ
ล่างแปดเนาะ วิ่ง
ครับผม
วิ่งบนหนึ่งกับสี่เอ๊ะวันก่อนแอดก็ใส่ชุดรวมให้ เอฟ ซี ค่ะ วิ่งบนล่างมีหนึ่งมีสี่มีแปดค่ะพี่
ครับใช่ใช่ใช่แล้วเลขเด่น เลขเด่น
เลข เลข
คือเลขเด่น
อ๋อเลขเด่น เลขเด่น
คือสามารถจับคู่ได้ทุกตัวครับ
ค่ะมีตัวไหนบ้างคะเลขเด่นค่ะ
มีสี่
มีสี่
แปด
แปด
เก้าครับ
เก้าค่ะ
อีกแถวหนึ่งก็มีห้า
มีห้า
มีหก
มีหก
และหนึ่งครับ
มีหนึ่ง
ผม
ค่ะ
แล้วเลขตารางนี้
ค่ะ
สามารถจับคู่ได้ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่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 ชอบที่ผมจับให้นะครับ ก็
อืม
จับเองได้ครับ สามารถจับเองได้ครับ
ค่ะค่ะภายในหกเตือออนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ภายในหกตัวนะครับ สามารถจับได้หมดทุก
อ๋อ
ชอบตัวไหนก็จับตัวนั้น
ค่ะ
ที่แอดจับให้คือ คือชอบส่วนตัวนะความชอบส่วนตัวนะ
ค่ะ
ครับ แล้วจับคู่นะครับ จับคู่
ค่ะจับคู่ค่ะ
คือหกสี่
จับคู่ หกสี่ โอ้ยปากกาหมดแล้ว ค่ะหกสี่
หกสี่แล้วก็หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้าค่ะ
สามตัวนี้คือไม่ใช่เน้นนะครับ คือหนักหนักไอ้เน้นเน้นข้างบนนะ แต่คือล่างกับบนแหละ แต่เน้นให้เน้นถ้าจะเล่น ถ้าจะจับคู่ก็เอาทางขึ้นขึ้นบนครับ หนักหนักทางบนว่างั้นเถอะ
อ๋อเน้นบนเนาะพี่เนาะ
บนครับ เน้นบนแต่ลงล่างได้คือ
อืม
จะซื้อก็ล่างด้วยประมาณเนี้ย
ค่ะ เน้นบน
ไปกลับได้ไหมครับ
ค่ะเน้นบนไปกลับเนาะ
กลับนะ อืมกลับด้วยครับ
ค่ะพี่
แล้วก็แปดสี่
แล้วก็แปดสี่
แปด
ค่ะ
แปดหก
แปดหก
ประมาณนี้ครับ แปดสี่นะครับเน้นแปดสี่ล่างเน้นเน้นล่างแปดสี่
อันนี้เน้นล่างนะ
แปดสี่ตัวเดียวครับ
เน้นล่างตัวเดียวเนาะ ค่ะพี่
อันนี้จัดให้เน้นคือแปดสี่หกสี่หนึ่งเก้าหนึ่งหกครับเนี่ยเลขสี่ตัวนี้ประมาณนะฮะที่ เน้นหน่อย
ค่ะ
ส่วนสามตัว สามตัวลองให้ให้ ให้ไปห้าหกห้าหกสี่หรือเปล่า ห้าหนึ่งเก้า
ห้าห้าสี่หกห้าหนึ่งเก้าแล้วก็สามหนึ่งเก้าค่ะ แอดลงสามชุดตัวเด่นค่ะพี่
สามชุดนะ
ค่ะแอดลงสามชุดค่ะ
ไอ้ มีตัวกันตัวกันตัวหนึ่งห้า ห้าเจ็ดแปดนะครับ
อ๋อตัวตัวกันห้าเจ็ดแปดเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยว ไอ ตัวเน้นก็ตัวเดิมใช่ไหมคะ
ผมครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะเขียนตัวเน้นก่อนค่ะ เน้นห้าสี่หก
ห้าหก
ค่ะห้าสี่หกห้าหนึ่งเก้า แล้ว
เก้า
แล้วก็สามหนึ่งเก้านะคะ
เก้า
ค่ะทีนี้ตัวกันเนาะ
ครับตัวกัน
ตัวกันมีตัวไหนบ้างคะเพราะว่าเอสไม่ได้ลงตัวกันค่ะ
ห้าแปดเจ็ดครับ
ห้าแปดเจ็ด
ครับ
แปดเจ็ด
ถ้าแปดมาคือต้องหลักสิบอย่างเดียว
ค่ะ ห้าแปดเจ็ดตัวเดียวใช่ไหมคะ
เดียวครับตัวเดียวครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ห้าหนึ่งหกเนี่ย ตัวตัวที่ผมให้ดับไปนะ คือเก้ามันมีเก้าหนึ่งแล้วก็ หกหนึ่งครับเป็นตัวดับซื้อกลับด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่แน่ อาจจะไม่ดับก็ได้
อืม ค่ะ ดับ
นี้นะ
ดับเก้าหนึ่งบนเนาะเก้าหนึ่งบนแล้วก็เก้าหนึ่งบนล่างค่ะดับแต่ว่าพี่ให้มาหนึ่งเก้าเนาะ
ครับครับครับหนึ่งเก้าหนึ่งหกต้องคือคือกลับไปด้วยกลับด้วยกลับมันจะเป็นตัวดับพอดีไงแต่ก็ต้องกลับ
ค่ะ อ๋อกลับ ค่ะเพราะว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็มาแรงมากเลยค่ะพี่ หลายที่หลายสำนักก็ให้มาค่ะ
ครับครับครับมันก็เห็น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 เยอะอยู่เหมือนกันหนึ่งเก้า
ค่ะ
แต่ลอตเตอรี่คงไม่มีขายแล้วมั้ง
ก็สงสัยจะหายากแล้วค่ะพี่ <laughs> เพราะว่าโค้งสุด
แต่ชุดใหญ่ก็มี
จะโค้งสุดท้ายแล้วจะ
ชุดใหญ่มี ครับ
มี เอฟ ซี โทรหาบ้างไหมคะพี่
ก็มีมีครับมีมี
อ๋อ
เอ่อก็เพิ่งให้ไลน์ บอกเขาเนี่ยมีมีหลายคนเหมือนกันนะโทรบอกเออทำไม เอ่อแอดละอองเขาไม่ไม่ลงของของ อาจารย์วัดทิง
อ๋อ
ผมก็ไม่
ลงนั่นแหละเพราะว่าบางทีจะลงช้าหน่อยเพราะว่าแอดก็ต้อง
มันไม่เห็นไม่
ทำหลายเซียนหลายอาจารย์อยู่ค่ะก็เลยทำไม่ทัน
ผมก็โทรไปอยู่สองสองสองรอบมั้งโทรไปสองรอบหรือสามรอบอ่ะ
อ๋อเพราะว่าแอดก็เข้าสวนด้วยพี่ต้องทำงานด้วยค่ะแล้วก็ทำคลิปด้วย
สองรอบอ่ะ
งานเยอะไม่ค่อยว่างค่ะ
ก็เลยโทรไปถามดู โทรไปถามดูว่าลงยังอะไรประมาณนี้ลูกเอฟโทรมาเขาไม่มีรัดไงผมจะบอกให้ว่าเลขดับมันไงถ้าเลขดับมันเยอะผมบอกตัวตัวไม่ได้
อ๋อ ค่ะเพราะว่าเลขดับเยอะมากเนาะพี่เนาะ
มันต้องบอก ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะ
แต่ก็โอเคนะ
ค่ะเดี๋ยวจะลงเลขดับให้
ก็ผ่านเนาะ
เอฟ ซี ดูอีกรอบค่ะเนาะ
แต่แต่งวดนี้นี่แหละที่ผมเลขดับผมก็ หนึ่งเก้าไอ้หนึ่งกับหกหนึ่งเนี่ยผมผมไม่ไม่ไม่ ไม่ชัวร์เท่าไหร่สองตัวเนี้ย
อ๋อ
ก็ ให้ตีซื้อกลับกลับไปไปกลับด้วย
ไปกลับด้วยเนาะพี่เนาะกันผิดพลาดเนาะ
แต่แปดสี่นี่ ไม่ต้องกลับ
แปดสี่ไม่ต้องกลับเอาตรงๆเลยเนาะ
ครับ ถ้ามามาตรงๆตัวนี้
อ๋อค่ะ
ดับดับชัวร์ครับ
ค่ะพี่ งวดนี้มั่นใจไหมคะพี่
งวดนี้มั่นใจมากครับมั่นใจมากมั่นใจมากเลยงวดนี้
อ๋อค่ะ
คง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดตามนะคงคงจะได้เงินไปเที่ยวปีปีใหม่ งวดนี้นะ
ค่ะพี่สาธุค่ะ
คงจะมีเงิน
เอฟ ซี โชคดีไปด้วยกันนั่นแหละพี่จะได้มี เงินทำบุญในช่วงปีใหม่เนาะได้มีเงินทองใช้กันเนาะพี่เนาะ
ครับผมก็ว่าจะขึ้นไปทำบุญเชียงใหม่อยู่ปีใหม่
อ๋อ
ช่วงปีใหม่เนี่ยปีใหม่ คือช่วงวันที่สองที่สามที่สี่ประมาณนี้ขึ้นไปเชียงใหม่ขึ้นไปเหนือทำบุญทางเหนือ
อ๋อ ค่ะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอฟโชคดีเดี๋ยวเอฟจะ ร่วมทำบุญด้วยค่ะพี่
ครับสาธุ
จ้า
ยังไงก็ขอ คนนั้นแหละทั้ง เอฟ ซี และทุกคนนั่นแหละ ก็ขอให้มีโชคครับ
ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่กัน
ค่ะ
ทุกคนนะครับ
ค่ะ สาธุค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง channel นะคะ
ครับผม
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังปังรวยรวยยกช่องอีกนะคะพี่
สาธุครับผมขอให้
ค่ะ ขอบคุณพี่มากค่ะ
ทุกคน ครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ